คริสต์มาสมาจากรูปเคารพจริงหรือเปล่า คริสต์มาสมีพื้นฐานมาจากการนมัสการสุริยเทพ คริสเตียนที่ ฉลองคริสต์มาสคือคริสเตียนที่โดนมารหลอก คือคริสเตียนที่กำลังกราบไหว้นมัสการรูปเคารพจริงไหม วันนี้โอเค เราจะตอบคำถามเรื่องนี้เพื่อจะจบคำถามเรื่องนี้เพราะผมได้ยินเรื่องนี้มานานมาก วันนี้เราจะมาตอบกันจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ถ้าพี่น้องฟังได้จนถึงแค่นี้ให้เข้าไปฟังต่อที่ YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือไปที่หน้าเฟซของผมโดยเฉพาะที่มีอันเดียวกันเข้าไปดูที่เม้นแรกหรือไปดูที่เม้นแรกของอันนี้ สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ โอเควันนี้เราขอเปลี่ยนนิดนึงวันนี้จะไม่ใช่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อแต่เป็น เรื่องคลิปสั้นมันหยดติ๋งโอเควันนี้เราจะมาตอบคำถามเรื่องเดียวคือคริสต์มาสเนี่ยมีพื้นฐานมาจากรูปเคารพจริงไหม เมื่อคริสเตียนกำลังฉลองคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นการตกอุบายมารกำลังนมัสการรูปเคารพพระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างที่บางคนเขาอ้างจริงไหมให้เราดำดิ่งไปดูเหตุผลกัน พี่น้องที่รักครับ อันแรกก็คือเป็นเรื่องของทฤษฎีแทนที่ ก็คือหลังศตวรรษที่4เนี่ยเมื่อคริสเตียนเนี่ยมีเสรีภาพ โอเคก็เลยใช้วันที่25เนี่ยเพื่อบอกว่า พระเยซูต่างหากคือความสว่างแท้ไม่ใช่ดวงอาทิตย์คือ พูดง่ายๆคือเมื่อคริสเตียนมีเสรีภาพในศตวรรษที่4เนี่ยคริสเตียนก็ใช้ไอ้สิ่งที่คนกำลังฉลองวันเกิดของสุริยเทพเนี่ยที่เรียกว่า SolInvictus เนี่ยโอเคมาทำให้ popular ทำให้ดังขึ้นโอเคแต่การใช้เนี่ยเพื่อจะบอกว่าพระเยซูต่างหากคือความสว่างแท้ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่สุริยเทพ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการใช้เพื่อประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่การผสมความเชื่อไม่ใช่เป็นการประนีประนอม พี่น้องที่รักมันคล้ายกับเหตุผลที่เมื่อเปาโลพูดว่าแด่พระเจ้าไม่รู้จัก ซึ่งเป็นแท่นที่เขาเขียนไว้หรือว่าอ้างข้อความที่บอกว่านะอะไรนะเพราะว่า เราเป็นอยู่ เราเคลื่อนไหวในพระองค์เปาโลไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านั้นมาเพื่อจะบอกว่านั่นเป็นพระคัมภีร์ต้องนับถือไม่เปาโลกำลังใช้สะพานจากสิ่งที่คนที่นั่นเป็นอยู่ เช่นเดียวกันเมื่อคริสเตียนมาทำให้ในศตวรรษที่4ซึ่งมีศีลภาพนั้นมาทำให้ วันที่25นั้นเป็นวันฉลองวันเกิดของพระเยซูคริสต์น่ะมันเป็นการ เปลี่ยนความหมายบางอย่างเพื่อทำให้คนรู้ว่า แท้ที่จริงแหล่งของความสว่างที่แท้จริงคือพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่สุริยเทพอันนี้เป็นเหตุการณ์ของการประกาศข่าวประเสริฐเป็นเหตุผลของการสร้างสะพานเหมือนกับที่ผมบอกเกี่ยวกับแท่นหรือข้อความในหนังสือเหล่านั้น และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ถึงแม้ว่าในศตวรรษที่4นั้นเราคริสเตียนมาทำให้วันเนี้ยโอเควันที่25เนี่ยฉลองเป็นวันคริสต์มาสทำให้มัน popular แต่เหตุผลอยู่ที่ ทฤษฎีการคำนวณครับ พี่น้องที่รักทฤษฎีการคำนวณก็คือเขาบอกว่าเขาคำนวณมาจากว่าเพราะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ย สมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อพระองค์ โอเคจากการคำนวณนะเขาคำนวณว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ในวันที่25 มีนา ฉะนั้น25มีนาเนี่ยน่าจะ เขาก็คำนวณเอาว่าฉะนั้นพระเยซูเนี่ยก็น่าที่จะปฏิสนธิโอเคในครรภ์ของนางมารีในวันที่25มีนา แล้วบวกไป9เดือนก็กลายเป็น25ธันวา พูดง่ายๆคือเขาได้25ธันวามาจากการคำนวณไม่ได้ไปการ <laughs> ไปวันเกิดสุริยเทพอะไรอย่างที่บางคนอ้างดูนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนหนึ่งชื่อเซ็กทัสจูเลียสแอฟริคานัส โอเคเขาได้บันทึกเอาไว้อย่างชัดเจน ถึงการที่คริสเตียนใช้วันที่25ธันวาเพื่อฉลองคริสต์มาสเนี่ยตั้งแต่คศ221แต่ จักรพรรดิออเรเลียนเนี่ย ประกาศโอเควันเกิดสุริยเทพหรือ SolInvictus ในคศ274พี่น้องเห็นยังคือทีหลังต้องประมาณ50ปีคือแปลว่าเป็นไม่ได้ว่าคริสเตียนฉลองก่อนหน้านั้นอีกแต่หลักฐานที่บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคือปี221มีการใช้ วันที่25ธันวาเนี่ยเป็นการฉลองคริสต์มาส ประหนึ่งว่าเป็นวันเกิดของพระเยซูคริสต์ใช่แต่วันที่มาทำให้ไอ้วันเกิดสุริยเทพเนี่ยเป็นทางการเนี่ยมันคือ274ซึ่งมาที่หลังฉะนั้นพี่น้องเห็นยังจึงไม่มีเหตุผลทางประวัติศาสตร์เลยพูดง่ายๆคือ25ธันวาไม่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคริสเตียนได้คำนวณเวลานี้มาใช้ก่อนฉะนั้นคนที่กล่าวอ้างว่าการใช้วันที่25ธันวานั้นเป็นการเลียนแบบวันเกิดสุริยเทพเป็นการที่คริสเตียนโดนหลอกให้นมัสการรูปเคารพพระเจ้าไม่พอพระทัยผมบอกเลยว่าไร้สาระ ไม่จริงไม่มีเหตุผลทางประวัติศาสตร์อะไรทั้งนั้นแล้วคนที่สอนอยู่เรื่องนี้ควรจะเลิกสอนแล้วคนที่ตามก็ควรจะรู้เลยว่าเป็นการกล่าวอ้างที่ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่จริงและเขาเองถูกหลอก พี่น้องไปไล่ดูเดี๋ยวในที่สุดแล้วคนเหล่านี้ มีแนวโน้มที่จะกลับไปที่ ธรรมเนียมของยิว ซึ่งจริงๆพระคัมภีร์บันทึกแล้วว่าคริสเตียนเราไม่ถือธรรมเนียมยิว โอเคสิ่งที่เราไม่ถือวันเพราะว่านั่นเป็นแค่เงาความสำเร็จที่พระเยซูคริสต์เราไม่กลับไปที่นั่นอ่ะมีเหตุผลอีกอันหนึ่งพี่น้องสังเกตเดี๋ยวว่าคนที่ฉลองคริสต์มาสอ่ะถ้าคริสเตียนถือวันจริงๆมันจะต้องเป๊ะ แต่อันนี้บางคนฉลอง22บางทีบางคนฉลอง26บางคนฉลองก่อน 1-2 อาทิตย์พี่น้องเห็นยังเราไม่ได้ถือวันเราไม่ได้เอามันเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวสิ่งที่สำคัญไม่ใช่วันแต่คือพระเยซูคริสต์ เราไม่ได้ฉลองวันที่25เราฉลองพระเยซูคริสต์อย่างที่ผมบอกคือเราฉวยโอกาสในเมื่อห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยมันแต่งมันใส่นู่นใส่นี่โอเครวมทั้งมีซันตาคลอสมีอะไร เราไม่ได้ไปเฉลิมฉลองตามเขาเราใช้เทศกาลนี้เพื่อจะบอกความหมายที่แท้จริงอย่างเช่นเราสามารถบอกว่าซันตาคลอสแจกของนะเป็นสิ่งเพราะว่าพระเยซูพระเจ้าได้แจกสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้องเห็นยังเราสามารถอธิบายว่าต้นสนหมายถึงชีวิตที่พระเจ้าให้สีแดงหมายถึงพระโลหิตที่พระเยซูประทานสีขาว ซึ่งหมายถึงชีวิตที่ได้รับการชำระสีทองหมายถึงพระสิริที่ลงมาและการนำเรากลับสู่พระสิริพี่น้องเห็นยังฉะนั้นให้ผมบอกเราเลยว่าอย่าไปเชื่อแล้วก็อย่าไปสนใจคนที่สอนประเภทนี้ที่บอกว่าคริสเตียนที่ฉลองคริสต์มาสจริงๆแล้วกำลังโดนหลอกกำลังกราบไหว้รูปเคารพพระเจ้าไม่พอพระทัยให้ผมบอกว่าไร้สาระเราไม่ได้เฉลิมฉลองแบบนั้นเลยครับ โอเคเราแค่ฉวยโอกาสที่จะประกาศพระกิตติคุณ และที่สำคัญ พี่น้องเห็นบอกว่าการที่เราฉลองคริสต์มาสจริง เข้าใจกันนะก็คือการที่เราจัดคริสต์มาสประกาศพระกิตติคุณเนี่ยนมัสการพระเจ้าเนี่ยมันเป็นการป่าวประกาศว่าพระเจ้าของเราทรงพระชนอยู่เพราะอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเมื่อคนมันตายไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ฉลองวันเกิด มันจะฉลองวันตายเพื่อระลึกถึงแต่คริสเตียนเนี่ยเราฉลอง25ธันวาซึ่งเป็นวันที่เรา คิดขึ้นมาแหละให้ผมบอกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาบอกจริงๆว่าพระเยซูจริงๆแล้วน่าจะเกิด วันประมาณวันเดือนไหนซึ่งจริงๆไม่ใช่25ธันวาแน่นอนครับถูกต้องโอเคแต่ว่าเรากล่าวขึ้นมาเราใช้เหตุการณ์นี้เพื่อการประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่เคร่งกฎไม่ใช่ถือวัน โอเคแค่ฉวยโอกาสที่จะประกาศพระกิตติคุณสรรเสริญพระเจ้าก็แค่นั้นเองฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะเอาละ พี่น้องที่รักครับ โอเค ให้เรามาดู Love Thailand 111 ก็คือรักประเทศไทย 111 ก็คือภายใน3ปีเนี่ยถึงปี 2028 ซึ่งจริงๆก็คือเหลือแค่ประมาณ2ปีแล้ว โอเคจะเป็นปีที่สำคัญคือครบรอบโปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย200ปี ซึ่งเราตั้งใจที่จะแสดงความรัก ต่อพระเจ้าต่อประเทศไทยด้วยตัวเลข1 3ตัวหนึ่งแรกคือมีผู้เชื่อแท้1ล้านคนฟังนะครับไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่หมายถึงคนที่เชื่อ ข่าวประเสริฐแท้ก็คือพระเยซูเป็นพระเจ้า ที่มาเกิดเป็นมนุษย์โอเค เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณรอดแล้วบาปทั้งหมดของคุณได้รับการยกพระเจ้าได้จดจำไม่พระเจ้าไม่จดจำบาปเพราะว่าพระเยซูได้จัดการกับความบาปทั้งหมด โอเคถ้าคุณเชื่อแบบนี้จงมั่นใจในความรอดและจงมั่นคงในความเชื่อคุณเป็นหนึ่งในคนที่รอดคุณเป็นหนึ่งใน 5-6 แสนคน พี่น้องที่รักครับจงตั้งใจที่จะ มีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชา จงตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราโอเคพี่น้องที่รักครับ1ที่4โอเค1ที่4อยู่ทางกล่องทางขวานั่นนะโอเคขอบาทหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมขอบาทหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR code หรือพร้อมเพย์ โอเคแล้วก็มาเป็นเพื่อนร่วมงานการอธิษฐานเผื่อผมสัก1นาที กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ลงไปดูโดยเฉพาะเม้นแรก พี่น้องจะเห็นลิงก์ที่เขียนว่าเมื่อคริสเตียนกลับไปที่ธรรมบัญญัติโอเครวมทั้งการถือตามธรรมเนียมยิวต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการถูกหลอก โอเคเป็นการถูกหลอกโดยมารเป็นการใช้ธรรมบัญญัติจากที่ผิดซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นการล่วงประเวณีไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์พี่น้องไปดูจนเข้าใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกันกระจายช่วยกันให้ศิษยาภิบาลอาจารย์ต่างๆดู เพราะเราทุกคนรักพระเจ้าแต่ถูกหลอกและจำเป็นต้องกลับมาที่ความจริงผมท้าทายเราใช้สัก10วันฟังรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อแล้วคุณจะจำเริญขึ้นพรุ่งนี้ห้ามพลาดผมจะบอกเราว่าจริงๆแล้วพระเยซูเนี่ยวันเกิดของพระเยซูจริงๆน่าจะเป็นช่วงไหนแต่แน่นอนไม่ใช่ธันวาครับไม่ใช่อย่างที่เขาคุยกันแต่ถามว่าถ้ามันไม่ใช่25ธันวาแล้วเราจะฉลองไม่ได้ไหมผมบอกแล้วมันไม่ได้สำคัญเรื่องวัน โอเคสิ่งที่สำคัญก็คือพระเยซูแล้วเราฉวยโอกาสที่ประกาศพระกิตติคุณก็แค่นั้นเองโอเคไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเราไม่ได้ถือวันโอเคพรุ่งนี้มาฟังแล้วก็ สำหรับคนที่มาฟังครั้งแรกก็ลองฟังดูสัก10วันแล้วดูว่าคุณเห็นอะไรต่างๆดีขึ้นไหมเข้าใจพระคัมภีร์ดีขึ้นไหมรวมทั้งผมป่าวประกาศถ้าคุณไม่สบายเอามือวางไว้คุณหายโรคในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศว่าพวกวิญญาณชั่วทั้งหมดออกไปแผนการทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายแล้วคุณจำเริญขึ้นให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามา รับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์เนี่ยแตกหักเพื่อเราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ พระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเรา เรามีชัยชนะอยู่เหนือซาตานเพราะพระโลหิต และเพราะคำพยาน พี่น้องที่รัก ผมป่าวประกาศว่าคุณเห็นสิ่งดีคุณมีการปลดหนี้ผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีต่างๆกำลังมาถึงคุณโอเคอยากจะฉลองคริสต์มาสฉลองไปเลยครับ เราไม่ได้เคร่งกฎฉลองสิ่งที่พระเจ้าสำแดงความรักความเมตตาประกาศข่าวประเสริฐพาคนมาถึงพระเยซูคริสต์ โอเคเราก็ไม่ต้องไปสนใจคนที่ชอบต่อต้านปล่อยเข้าไปโอเคปล่อยเข้าไปเราประกาศพระกิตติคุณเราเฉลิมฉลองเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้เอาละให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดช้าล่มขอพระเจ้าพรครับพรุ่งนี้เจอกันในนามพระเยซูอาเมน